โถ นั่งรอก่อน เดี๋ยวให้กินข้าวนะ แป๊บนึง รอแป๊บรอแป๊บ นั่นแหละนั่งรอก่อน จะไปไหนอีกเนี่ย เรื่องไปแล้ว มันมืดแล้วเนี่ย อย่าตดนะอย่าตดนะ หันหลังมาห้ามตด นี่ บรรยากาศรอบเย็นเด้อ นี่ อันนี้ก็อีกคนนึง อยู่เป็นเพื่อนพี่โถ เวลาพี่เพชรพี่นัทไม่อยู่บ้านก็จะมีนี่แหละเป็นเพื่อนพี่โถ ที่อยู่ด้วยกัน เนี่ยเห็นไหม อันนี้ชื่อพี่สายเหลือง ไม่รู้ทำไมว่าพี่เหี่ยวทำไมต้องตั้งว่าสายเหลือง สีเหลืองหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ ถามพี่เหี่ยวบอกว่าทำไมตั้งชื่อสายเหลืองพี่เหี่ยวบอกว่าสีเหลือง ก็เลยตั้งชื่อสายเหลือง เนี่ยเขาอยู่ด้วยกันสองคนนี่แหละ เห็นไหม อยู่กับพี่โถ นะ โถก็อยู่นู่น จะอยู่ด้วยกัน อาจจะมีแบบ ทะเลาะกันนิดหน่อยตามภาษา พี่โคก็เห่าจังเลยเนี่ย โถมองหาอะไร พี่โค โอ้ยเห็นมาใกล้พี่โถไม่ได้เลยเนี่ย โหยหวน กลัว <coughs> ขาดความรักว่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศก่อน ตะวันจะลับขอบฟ้านกกาคืนถิ่นออกหากินปะนะอุ้ยลองไม่ได้ดอก เห็นไหม ก่อนตะวันจะลับขอบฟ้า บรรยากาศดีดี เห็นไหม แต่ตอนนี้มีใครมาหลังบ้านเรา นู่นน่ะ ใครมาเนาะ โอ้ มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมาอะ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  เป็นอะไร ไม่รักก็ไม่ต้องมาอะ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  พะนะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใครถ้าเดินอยู่แถวนี้เนี่ย เพราะว่า ถ้าพี่โถไม่เห่าเนี่ยก็คือมีอยู่คนเดียวแหละคือ พี่เหี่ยวนั่นเอง ถ้าพี่โถเห่าคือคนแปลกหน้า ถ้าพี่โถไม่เห่าคือพี่เหี่ยว ชมบรรยากาศกันต่อ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อที่ดูคลิปดูโฆษณาให้พี่เพชรกับพี่นัทนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อเป็นกำลังใจให้เราตลอดเลย พี่ๆที่น่ารักทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย